ผมทำอาชีพค้าขายครับ อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเวลาที่เหลืออยู่ อายุที่เยอะขึ้น ไม่เก่งเทคโนโลยี งานที่เจอก็ต้องใช้เงินต่อเงิน และเป็นกลุ่มสินค้าที่ผมไม่ชอบ จนกระทั่งมาเจอศรีกรุงครับ ตอบโจทย์ เพราะพรบและประกันรถเป็นสิ่งที่เจ้าของรถทุกคนต้องซื้อต้องใช้ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณซื้อใช้ได้รับส่วนลด ผมเคยอ่านเจอคำคำหนึ่งครับ ทำอะไรให้คิดถึงจุดจบ วันที่เราป่วย วันที่เราเกษียณ วันที่เราเสียชีวิต เราหยุดรายได้หยุด แต่รายจ่ายไม่เคยหยุดนะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรามีรายได้ไหลเข้ามาตลอดเวลา สวัสดีครับ ผมโค้ชนที ณัฐชัยนทีพรพันรัตน์ ผมเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ ระดับรองกรรมการบริหารแพลทินัม ด้วยยอดขาย สาม เดือน ยี่สิบสี่ ล้าน โดยที่ผมไม่ได้ขาย ผมและเพื่อนๆสมาชิกได้ร่วมกันตั้งทีมศรีกรุงแฟมิลี่ขึ้นมา ผมเป็นคนนอกวงการครับ แรกๆก็เข้าใจว่าธุรกิจประกันภัยต้องยากแน่เลย แต่พอได้เข้ามาในศรีกรุงโบรกเกอร์ ที่นี่มีสอนให้ครบทุกเรื่องครับ แปด ปี ที่ผมได้ทำธุรกิจร่วมกับศรีกรุงโบรกเกอร์มา ผมมีทีมติดตัว สามร้อยเจ็ด คน และทีมขยายเป็น แปดพันแปดร้อย คน มียอดขายเดือนละ แปดถึงสิบ ล้าน ผมรับรายได้ MGM เดือนละ หก หลักมาตลอด สี่ ปี งานที่ผมทำเหนื่อยต้น ผมทำงานหนักจริงๆ แค่ปีแรกปีเดียว พอขึ้นปีที่สองกลางไหล ผมมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น ขึ้นปีที่สามปลายสบาย ผมทำน้อยลงแต่รายได้มากขึ้น ผมรับรายได้ MGM เป็น Passive Income หก หลักมาตลอด สี่ ปี หลักการที่ผมใช้คือบอกทุกอย่างที่เรารู้ให้กับทีมรู้ ชีวิตคนเรามีเวลาทำเงิน สามสิบ ปี วันที่เราหมดแรง เราหยุด รายได้หยุด แต่ค่าใช้จ่ายรอบตัวคุณยังคงอยู่ คุณเป็นเหมือนผมไหมครับ งานที่ทำอยู่ ทำมากได้น้อย รายได้ไม่ตอบโจทย์ ที่ศรีกรุงไม่ต้องง้อซื้อตื้อขอขาย แค่แนะนำ รับค่าแนะนำเป็นรายได้ Passive Income เป็นรายได้กระเป๋าที่สอง ที่แซงหน้ารายได้หลัก ทำน้อยได้มาก ทำอยู่ที่บ้านแล้วมีรายได้เพิ่มขึ้น น่าสนใจไหมครับ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจแบบ Fulfillment มีทุกอย่างให้พร้อมใช้ ขายได้ทุกที่ทุกเวลา รับเงินไว ปลอดภัย ไว้ใจได้ ลงทุนน้อย รายได้ดี ไม่มีเสี่ยง เลี่ยงไม่ได้ ถูกกฎหมาย ผมอยากทำงานครั้งเดียวแล้วมีรายได้ไปตลอด ผมอยากรวยเงิน ผมอยากรวยเวลา ผมอยากรวยแบบไม่ต้องลงทุน ฟังแล้วเหมือนขายฝันใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ศรีกรุงคือเรื่องจริง งานที่เราทำครั้งเดียว มีรายได้ชาตินี้ส่งต่อถึงชาติหน้า โอนเป็นมรดกสู่ลูกหลานได้ทุกรุ่นไม่รู้จบ ขยันผิดที่กี่ปีก็ไม่รวย เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนที่ศรีกรุงมีรายได้เข้ากระเป๋าแม้นยามหลับเหนื่อยต้นกลางไหลปลายสบายคำคำนี้ผมบอกกับทีมมาหลายปี วันนี้เราจะเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ไม่เหนื่อยไหลๆสบายสบาย เมื่อก่อนทำงานหนักรายได้น้อย วันนี้ทำธุรกิจกับศรีกรุงทำน้อยรายได้มาก ลงทุนน้อยรายได้เติบโตไร้ขีด บางคนจะคิดว่าจะเป็นไปได้หรือ ถ้าคุณคิดถึงแต่อุปสรรค ทุกสิ่งรอบตัวคุณก็คืออุปสรรค แต่ถ้าคุณคิดว่านี่คือโอกาสทุกสิ่งรอบตัวคุณก็คือโอกาส มองที่ความสำเร็จไม่ได้มองที่ปัญหา ธุรกิจศรีกรุงทำได้ทุกที่ ไม่บังคับอบรม ไม่บังคับยอดขาย ไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องตอกบัตร เริ่มทำได้หลักร้อย ทำทำไปได้เป็นหมื่น กลายเป็นแสน แล้วจะมีรายได้แบบนี้ไปตลอด คุณคิดว่าธุรกิจนี้ดีไหมครับ ทุกอย่างมันจะยากตอนเริ่มต้น แต่ที่ทีมศรีกรุงแฟมิลี่เราจะช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ง่ายขึ้น เพราะทีมศรีกรุงแฟมิลี่เราเตรียมทุกอย่างให้คุณพร้อมบินแล้ว จุดเด่นของทีมศรีกรุงแฟมิลี่คือข้อมูลในการทำธุรกิจครับ หนึ่ง เทคโนโลยี สอง การตลาดออนไลน์ สาม ระบบการสนับสนุนทีม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ให้สมาชิกทุกคนเข้าเลือกใช้รับไอเดียได้เอง อยากสำเร็จต้องเรียนตรงกับคนที่สำเร็จแล้วเท่านั้น ทีมศรีกรุงแฟมิลี่มีการสนับสนุนทางออนไลน์ทุกรูปแบบ มีเว็บไซต์ให้ใช้ฟรี มี sales page ให้ใช้ฟรี มีใบสมัครออนไลน์ให้ใช้ฟรี มีสื่อภาพ สื่อคลิปวิดีโอมากมายให้ท่านนำไปใช้โปรโมทได้ มีทีมกราฟิก มีทีมตัดต่อวิดีโอ ช่วยทำวิดีโอให้ท่านนำไปใช้โปรโมทได้มากมาย ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัด ไม่ต้องรอให้พร้อม สมัครเข้าร่วมทีมกับสมาชิกศรีกรุงแฟมิลี่ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศหรือติดต่อผมได้โดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด แปด สาม สอง เจ็ด แปด ศรีกรุงโบรกเกอร์ เหนื่อยต้น กลางไหล ปลายสบาย ใครทำก็สำเร็จ เชื่อผมครับ